สวัสดีครับ วันนี้มาพบกับพวกเราผู้มีใจรักวอลเลย์บอล ที่ช่องออนอกรั้ววอลเลย์บอล ช่องของเราจะค้นหาช้างเผือกจากยุวชน เยาวชนนำมาให้แฟนคลับได้รู้จักกันมากขึ้น เพราะว่าวันหนึ่งเมื่อถึงคราวคัดตัวทีมชาติเยาวชนก็จะได้รู้จักกันแล้ว เช่นน้องเป็นคนจังหวัดอะไร เรียนอยู่ที่ไหน เล่นตำแหน่งอะไร ผลงานเป็นอย่างไรแต่ที่สำคัญรูปร่างหน้าตาเป็นอย่างไร รางวัลตบตรงข้ามหัวเสายอดเยี่ยมจากการแข่งขันอยุธยาอินวิเทชั่นที่ผ่านมา น้องออมออม เด็กหญิงจามิกรแคนแก้ว น้องออมออมเกิดวันที่ ห้า เดือนพฤศจิกายน พศสองพันห้าร้อยห้าสิบสาม อายุ สิบสี่ ปี ส่วนสูงล่าสุด หนึ่งร้อยแปดสิบสาม น่าจะบวกไป หนึ่งร้อยแปดสิบสี่ เรียบร้อยแล้ว สาวน้อยหน้ามนจากจังหวัดอุบลราชธานี ตำแหน่ง บี หลัง จบชั้นประถมปีที่ หก จากโรงเรียนบ้านเหล่าอินแปลง ตำบลช่องเม็ก อำเภอสิรินธร จังหวัดอุบลราชธานี ปัจจุบันน้องมาเรียนอยู่ที่โรงเรียนกีฬานครนนท์วิทยา หก สังกัดสโมสรนครนนท์ จากสถิติที่บันทึกไว้ในการแข่งขันวอลเลย์บอลไทยแลนด์ลีกเมื่อฤดูกาล สองพันยี่สิบสามถึงสองพันยี่สิบสี่ ที่ผ่านมา น้องออมออมเป็นผู้เล่นที่อายุน้อยที่สุดที่เล่นในไทยแลนด์ลีกด้วยอายุเพียง สิบสาม ปี น้องออมออมได้ทำลายสถิติที่พี่บุ๋มบิ๋มเคยทำไว้ที่อายุน้อยที่สุดที่เล่นในไทยแลนด์ลีก และวันนี้ทีมงานแอดมินก็มีผลงานไฮไลท์ของน้องออมออมมาฝากด้วยไปดูพร้อมกันเลยครับ
หงหลังมาค่ะลูกนี้หยอดโอ้ยนิ่มมากค่ะ อืมไม่ค่อยเข้าเท่าไหร่นะคราวนี้ เดินแก้ไปก่อนค่ะ ได้สวนมาติดบล็อกแล้วโอ้โห งัดไม่ขึ้น อย่าลงมาเสิร์ฟด้วยนะคะจามิกร ไม่เข้าค่ะบอลแรกโอ้ โอ้สวนกลับมา นี่ค่ะ ทำได้สวยเลยค่ะอ่าจามิกร อืมสัดมา เก็บได้แล้วตีสวนคือโอ้โหตรงตัวเลยค่ะ อ่าบอลบอลมันมาระดับหัวไหล่อ่ะตีของทันจามิกร โอ้ล้นแล้วซ้ำลงไปค่ะจังหวะเปิดบอลล้น สิบหกเท่ากันนะตอนนี้ มาสูง เก็บได้ ตีสวนขึ้นมายังเหนียวค่ะนครนนท์ จะมีกรซ้ายอีกทีแล้วเอาคราวนี้ดึงไม่อยู่ ยกหัวเสามาจามิกรค่ะไม่พลาด เสิร์ฟเป็นเอสไปอีกค่ะ ซัดลูกนี้โอ้ลงด้านหลัง ยกหัวเสา ซัดลงไปอีกค่ะ หัวเสาของหมายเลขแปดเนี่ยฮะจามิกรแคนแก้ว โอ้เสิร์ฟเอสค่ะคราวนี้ ของหลังมา นี่ค่ะโอ้โหตีตรงเลยลูก
เป็นอย่างไรบ้างครับผลงานของน้องออมออม จามิกรแคนแก้ว ทุกๆคนทุกๆท่านที่เข้ามาดูคลิปนี้แล้วก็ขอฝากกดติดตามช่องใหม่ของพวกเราด้วยนะครับ ช่องออนอกรั้ว Volleyball ทุกๆคนทุกๆท่านที่เข้ามากดติดตามกดไลค์กดแชร์เราก็ขออวยพรให้ทุกๆคนทุกๆท่านก้าวหน้าเจริญรุ่งเรือง ยิ่งยิ่งขึ้นไปและรวยรวยเฮงเฮงกันทุกคนนะครับคลิปนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ